ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เป็น เช้า แห่งการทำงานนะคะ เป็นเช้าแห่งความสดชื่นแจ่มใสนะคะตอนนี้บรรยากาศนะคะ เต็มไปด้วยท้องฟ้าสดใสนะคะหลังจากที่ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะเราเดิน พายุหิมะถล่มนะคะ แต่ตอนนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสวยงามค่ะ แสงอาทิตย์เจิดจ้านะคะ ตอนนี้หลงเหลือไว้คือ ความสวยงามนะคะ สังเกตนะคะว่าถนนก็จะได้รับการ ถูก เกรดนะคะ รถเกรดหิมะนะคะทำความสะอาดหิมะ ให้การสัญจรไปมาสะดวกนะคะตอนนี้ คลองชลประทานนะคะมีเป็ดป่านะคะเล่นน้ำอยู่ เดี๋ยวจะโชว์ทุกท่านเลยนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลย หลังจากที่พายุหิมะ กระหน่ำนะคะตอนนี้หิมะมัน ละลายนะคะละลายเร็วมากๆคลองชลประทานก็จะให้เห็น มีน้ำนะคะ แล้วก็มีเป็ดป่า <laughs> อันนี้เป็ดป่านะคะไม่ใช่เป็ดบ้านนะคะทุกท่าน กำลังเล่นน้ำก็สนุกเลยค่ะ นี่คือเป็ดป่านะคะ แสงอาทิตย์เจิดจ้ามากๆเลยค่ะ ถนนก็ได้รับการกรีดแล้วนะคะ เพื่อความสัญจรไปมาจะได้สะดวกนะคะ พื้นถนนตอนนี้ก็จะเต็มไปด้วย หิมะนะคะแล้วก็ เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะทุกท่าน ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูเลยนะคะนี่คือเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ถ้าใส่รองเท้าที่พื้นไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะ ลื่นล้มนะคะได้รับบาดเจ็บนะคะ ถ้าหัวลงก็ชนิดว่าน็อกพื้นกันเลยนะคะบางคนนี่สลบ บางคนก็พิกลพิการนะคะ ให้ดูเป็ดอีกครั้งนะคะ เป็ดเล่นน้ำค่ะ เป็ดเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคคลองชลประทาน หิมะก็ยังจับบนผิว เมื่อวานนี้นะคะก็เจอพายุ กระหน่ำนะคะรุนแรงนะคะ พอเช้ามาก็จะเป็นปกติอากาศแจ่มใสนะ เกล็ดหิมะนะคะก็ยัง ตกค้างอยู่บน ยอดไม้นะคะบนกิ่งไม้สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆให้ดูกันเลยค่ะ นี่คือหิมะนะคะ ตกค้างอยู่บน กิ่งไม้ประดับนะคะ สวยงามมากๆเลย ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามเป็นธรรมชาติ หิมะก็ยังตกค้างอยู่นะคะ บนยอดไม้ประดับนะคะ พื้นถนนก็จะเป็นน้ำแข็งค่ะ เนี่ยค่ะ โชว์เพื่อนๆเลยนะคะ จะเห็นแล้วนะคะ ว่าเป็น น้ำแข็งนะคะ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังค่ะเพื่อนๆ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ ไม่ได้สวมถุงมือค่ะ พื้นทางเดินนะคะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ ให้ดูใกล้ๆกันเลย นี่คือน้ำแข็งนะคะ อันตรายสุดๆเลยเพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้านะคะ เช้าแห่งการทำงาน อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ พระแสงอาทิตย์เจิดจ้า แผ่นดินของประเทศ Sweden ก็เต็มไปด้วยความสวยงามนะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาว รถโดยสารนะคะ รถประจำทาง ก็ยังให้การวิ่งบริการนะคะ ให้บริการ ตลอดทั้งวันนะคะ ก็ต้องใช้ ความระมัดระวังนะคะถนนค่อนข้างลื่น ตอนนี้กำลังพาทุกท่านนะคะ เข้า มายังตัวเมืองซานวีเกต ก็ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ก็ให้ ชมความเป็นธรรมชาตินะคะ ของตัวเมืองซันวีเกนนะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ นี่คือตัวเมืองซันวีเกนนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น รถเกตหิมะนะคะ รถเกตหิมะ รถขนหิมะค่ะ พื้นถนนเต็มไปด้วยอันตรายนะคะ ตอนนี้ รถเกตหิมะนะคะ ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ นี่คือ น้ำแข็งนะคะ ที่จับตัวกันเนาะใสเลยนะคะ อันตรายมากๆเลย ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่งั้นจะลื่นหกล้มนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น รถเกตหิมะค่ะ ค่ะก็มาพูดคุยกันต่อเนาะ วันนี้เป็นเช้านะคะ ที่มีอากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ แสงอาทิตย์เจิดจ้านะคะ หลังจากที่ ประเทศ Sweden นะคะ เมืองซันวิเกนเจอพายุหิมะกระหน่ำมา 2-3 วันนะคะ ซึ่งคุณนกก็ได้ทำคลิป2คลิปที่แล้วนะคะ โชว์เพื่อนๆแล้วนะคะ หิมะตกลงมานะตอนนี้หิมะหยุดตกแล้วนะคะ ก็พื้นแผ่นดินเต็มไปด้วยหิมะสีขาวแล้วก็ หน่วยงานราชการก็ใช้รถนะคะ รถแทรกเตอร์ มา เก็บกวาดถนนนะคะ มาตักหิมะนะคะ เพราะว่าหิมะมันค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนมากมาย ตอนนี้พื้นถนนก็ จับตัวเป็นน้ำแข็งก็จะลื่นนะคะ การสัญจรไปมาก็ยังใช้การสัญจรไปมาตามปกติ แต่ว่า ถนนที่เดินนะคะ ถนนทางเดินที่คนใช้การสัญจร เดินไปมาก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เพราะว่า มันเต็มไปด้วยการที่มันมีอากาศเย็นนะคะ มันก็เลยพื้นถนนมันก็เลยจับตัวเป็นน้ำแข็งนะคะ ซึ่ง ที่คุณนกทำคลิปออกไปทุกท่านอาจจะมองไม่เห็นหิมะไม่เห็นน้ำแข็งนะคะ แต่จริงๆแล้วน้ำแข็งมันจะเกาะตัวอยู่บนพื้นถนนนะคะทำให้ถนนลื่น การเดินก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ โอเคเนาะก็มาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับหิมะนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของ หน้าหิมะตกนะคะ ก็เลยต้อง ทำคลิปเกี่ยวกับหิมะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าโฆษณาคือหัวใจหลักของการทำช่อง YouTube เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ